ดีเจต้นเปิด 5 ข้อคนที่ควรคบ โชคดีใหม่ สุคนธวามีครบทุกข้อ เป็นผู้หญิงที่หนุ่มๆหลายคนที่ชื่นชอบอย่างใหม่ สุคนธวาถึงแม้ว่าเธอนั้นจะมีครอบครัวกับดีเจต้นสรพงษ์จิตสุนทรทั้งมีคู่ทายาทด้วยกันแล้ว1คน คือน้องชินะ แต่ความเซ็กซี่ความฮอตของแม่ก็ไม่ลดลงเลยแม้แต่นิดเดียว ล่าสุดดีเจต้นเปิดคลิปวันสบายๆไปกินอาหารด้วยกันในคลิปที่มีเสียงบอกว่าคนที่ควรคบในวัย 30 ปีก็คือ 1 คนที่ไม่ใช่ความตื่นเต้น แต่เป็นความสบายใจ 2 คนที่เป็นอากาศเย็นไม่ใช่อากาศร้อน 3 เป็นคนให้อภัยมากกว่าคนที่จะหาเรื่องกัน 4 คนที่ทำให้เรื่องใหญ่เป็นเรื่องเล็ก 5 คนในเวลามีปัญหาเขาเป็นสติให้กับเรา โดยดีเจต้นระบุแคปชั่นเพิ่มว่า 5 ข้อที่หาได้เสมอ จากหม่ามี้ ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามากดไลค์และต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าใช่เลย 5 ข้อนี้คือสาวใหม่ชัดๆ ขอบคุณเครดิตจากที่นี่ .com